สวัสดีครับ อนุรักษ์บางกอกคาร์นะครับ หยิบกุญแจรีวิว EP นี้นะครับ ก็จะพาชมรถมือ 2 รุ่นใหม่นะครับ ต้องเรียกได้ว่ารถคันนี้นะครับ เป็นรถครอบครัวที่อยู่คู่คนไทยมานานนะครับ Honda CR-V เดินทางมาถึง gen ที่ 6 แล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ายอดจองเนี่ยถล่มทลายมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อในประเทศหรือสื่อต่างชาตินะครับ ต่างยกย่องว่า CR-V gen นี้นะครับขับดีจริง ๆ นะครับ
โดยรถคันนี้ที่ผมได้รับมานั้นถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ CR-V นั้นเดินทางมาถึง Generation ที่ 6 แล้ว โดย gen นี้ได้ทำการตลาดเครื่องยนต์ 2 แบบนะครับ คือเครื่องยนต์เบนซินล้วนและเบนซินไฮบริดคันที่ผมได้มาขายเนี่ยคือตัวท็อปของเบนซินล้วน มีชื่อรุ่นย่อยว่า CR-V 1.5 Turbo EL เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อ และยังเป็นรุ่นย่อยเดียวที่มี 7 ที่นั่งเหมาะกับคนที่ต้องการรถยกสูง 7 ที่นั่งที่feeling เหมือนรถเก๋งถึงแม้จะเป็นคันใหญ่แต่ออกแบบมาได้เรียบหรูและมินิมอลคันนี้ได้เป็นสีเทาเข้มเมทัลลิกเป็นสีที่เหมาะกับคนชอบรถสีเข้มแต่ไม่ได้ชอบสีดำคันนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างสีดำกับสีบรอนซ์เงิน
หากมองจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นกระจังหน้าของเขาเป็นดีไซน์เอกลักษณ์เหมือนรังผึ้งอย่างนี้นะครับ ออกแบบมาใหม่หมดเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟที่เล็กลงเยอะนะครับ แล้วก็ยังมี daytime running light อยู่บริเวณนี้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้าก็มีมาให้นะครับสำหรับตัว EL ตัวนี้
ในส่วนของล้อรุ่นนี้ก็ได้ให้เป็นสีเงินขอบ 18 นิ้ว ถ้าเป็นตัวไฮบริดจะได้ล้อที่ขนาดใหญ่กว่านี้ ดีไซน์ด้านท้ายรถก็ถูกปรับเปลี่ยนมาจากรุ่นที่แล้วเยอะพอสมควรนะครับ ได้ไฟ LED แบบใหม่ เปิดตอนกลางคืนเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเป็นรถ CR-V ตัวนี้
ลักษณะแบบนี้นะครับ และถัดลงมาเราก็จะเห็นปลายท่อออกคู่นะครับ ถ้าขับตามหลังเนี่ยนะครับ จะรู้ได้ทันทีว่ารถคันนั้นน่ะเป็นรถแรงแน่นอน สัญลักษณ์ CR-V มาพร้อมกับ AWD แบบนี้ก็หมายความว่าเป็นรุ่นที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time นะครับ
เปิดท้ายรถก็ง่ายนะ ด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้าและ kick sensor
ซึ่งในรุ่น 7 ที่นั่งเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่ามีไว้ดีกว่าไม่มี หากไม่มีคนนั่งนะครับ เราก็ยังสามารถพับเก็บเบาะลงไปได้ เราก็จะได้พื้นที่ในการบรรจุสัมภาระที่กว้างขวางพอๆกับตัว 5 ที่นั่งเลยครับ แต่หากว่าเรามีสมาชิกที่จะร่วมเดินทางไปกับเราเพิ่มขึ้น เพียงแค่เราดึงเบาะขึ้นมา เราก็ได้ที่นั่งเพิ่มมาอีก 2 ที่ครับ ในตัวใหม่นี้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าของเขาก็ได้มี 2 ปุ่มมาแบบนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับ สมมุติว่าเราถือของมาใช่ไหมครับ เราวางเสร็จปุ๊บ เรากด เราเดินออกจากรถนะครับ ของเขาจะปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การเข้ารถก็ง่ายได้นะครับ ระบบ Smart Entry ก็มีมาให้ทั้งตำแหน่งคนขับและตำแหน่งคนนั่งมี2ฝั่งนะครับ เพียงแค่สอดมือไปรถก็จะถูกปลดล็อกครับ หากเปิดมาเนี่ยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยถูกปรับมาใหม่หมดนะครับ
หลังจากเข้ามาแล้วเราจะมาดูที่สีของห้องโดยสารกันก่อนเลยสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำการตัดเย็บเบาะตามเอกลักษณ์ของ CR-V นะครับลวดลายคล้ายกับเจนที่แล้ว แต่ก็แฝงด้วยความประณีตได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งคัน ส่วนของเพดานรถก็จะได้เป็นสีเบจแถวหน้าก็ยังได้ความสะดวกสบายด้วยเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่สำหรับคนขับก็มี memory และระบบดันหลังมาให้ด้วย
ก็ยังมีที่ชาร์จมือถือมาให้ด้วยนะครับ เอามือถือมาวางไว้บริเวณนี้นะครับ ก็สามารถชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ USB Type C หรือจะเป็น Type A ก็ยังมีให้อยู่นะครับ เบรกมือคันนี้จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า
ดีไซน์แดชบอร์ดก็เท่ไม่เบา มีความคล้ายคลึงกับรุ่น Civic นะครับ ทุกอย่างออกแนวเรียบหรูมินิมอล ตกแต่งด้วยลวดลายไม้และซ่อนช่องแอร์เอาไว้ ถึงจะดูเรียบง่าย แต่ก็ไม่ได้ดูเรียบไปหมด เพราะยังเหลือปุ่มไว้ให้เราสะดวกสบายในการปรับแอร์หรือวิทยุ มาตรวัดคันนี้ได้เป็นแบบ Full Digital นะครับ ดูล้ำขึ้นกว่าโฉมก่อนเยอะมาก บอกข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการขับขี่ หรือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับระบบความปลอดภัย ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนดูได้จากพวงมาลัย Multifunction นี้เลย ซึ่งระบบช่วยเหลือการขับขี่และรักษาความปลอดภัย ในคันนี้ได้ Honda Sensing ซึ่งเรียกได้ว่าจัดเต็มจริงๆนะครับ
เรื่องการถอยเข้าจอดนะครับ คันนี้ก็ได้ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มีกล้องมองรอบคันที่ชัดแจ๋วเลย แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันอีกด้วย และถ้าเกิดเวลาที่เราเข้าซอยแคบๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่มบริเวณก้านใบปัดน้ำฝนนะครับ กดปุ๊บกล้องมองรอบคันก็ปรากฏอยู่บนบริเวณจอกลางนี้เลยนะครับ
หน้าจอ Entertainment ของเขาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ เป็นจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ขึ้นรถปุ๊บ Connect ปั๊บสะดวกมาก ๆ เลยครับ เพิ่มบรรยากาศที่ดีในการขับขี่ด้วยหลังคา Panoramic Sunroof เดินทางทั้งคันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะดวกสบาย เพราะแอร์เขามีมาให้ทั้ง 3 แถว ซึ่งเป็นรุ่นเดียวในเจนนี้ที่ให้แอร์แถวที่ 3 มา พูดถึงเรื่องความกว้างขวางและสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 ก็สามารถนั่งแบบ 2 คนหรือว่า 3 คนก็ได้นะครับ ที่นั่งตรงกลางสามารถปรับเปลี่ยนเป็นที่พักแขนได้ และมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ แถวที่ 2 ก็ยังมี USB-C สำหรับชาร์จมือถือมาให้ด้วย เรียกได้ว่าคันนี้ถ้าเดินทางไปหลายคนไม่ต้องกังวลเลยครับ สะดวกสบายแน่นอน
ซึ่งคนอาจจะคิดว่ารุ่น 7 ที่นั่งเนี่ยมีถึง 3 แถว เบาะแถวหลังเนี่ยอาจจะถูกบีบให้แคบลงหรือเปล่า ความเป็นจริงแล้วไม่ได้ถูกบีบให้แคบลงเลยนะครับ พื้นที่ด้านหลังก็ยังคงมีอยู่ ส่วนพื้นที่ตรงบริเวณแถวที่ 2 นั้น ก็ยังคงกว้างขวางอยู่นะครับ และยังสามารถ adjust ปรับเปลี่ยนเลื่อนขึ้นหน้ามา หรือว่าเลื่อนลงไปด้านหลังได้นะครับ ซึ่งผมมองว่ากว้างขวางและอเนกประสงค์กว่ารุ่น 5 ที่นั่งครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ หลังจากเปิดมานะครับ รุ่นนี้ได้ให้มาเป็นโช้คแล้วนะครับ เราจะไม่ต้องใช้ก้านเหมือนรุ่นที่ผ่านมานะครับ
ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นเบนซิน 1.5 เทอร์โบ ซึ่งตัวนี้ก็เคยถูกใช้มาก่อนแล้วในรุ่น Civic และ Honda Accord โฉมที่แล้ว แต่สำหรับรถครอบครัวแบบคันนี้นับเป็นครั้งแรกที่ได้ให้เครื่องยนต์ตัวนี้มา ความตั้งใจของเขาได้ตั้งใจทำออกมาให้ประหยัด มีพละกำลังแรงแต่ไม่หวือหวา จับคู่กับเกียร์ CVT ออกมาแล้วเนี่ยขับได้นิ่มนวลลงตัวมากๆครับ
สภาพก็ยังเดิมอยู่นะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมสวยงาม
ถ้าให้พูดถึงสภาพก็คือคันนี้ที่ร้านเราก็รับประกันเรื่องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำดัดแปลงน้ำท่วม การันตีเลขไมล์แท้ ซึ่งของเราก็ได้รับการตรวจสภาพจากบริษัท Inspection นะครับ มีการออกใบรับรองให้ลูกค้านำไปใช้ได้อย่างสบายใจเลยแหละครับ และคันนี้ก็ยังอยู่ในระยะรับประกันของ Honda Thailand นะครับ หากขับไปเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยยังอยู่ในช่วงประกันของ Honda ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับ CR-V ที่ผมพาชมในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ที่เรียกได้ว่าให้ฟังก์ชันมาแบบจัดเต็ม แล้วก็พละกำลังเครื่องยนต์ของเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ หากใครสนใจนะครับคันนี้ผมตั้งใจนำมาขายในราคาเท่านี้ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับป้ายแดงนะครับ ก็หายไปเยอะพอสมควรนะครับ หากใครสนใจอยากมาชมรถคันจริง ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้าน Bangkok Car Center นะครับ อยู่ติดถนนรามคำแหงปากซอยรามคำแหง 133 นะครับผมของเราก็มีบริการไฟแนนซ์สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้นะครับผมสำหรับในวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ หากใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับในวันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ